อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้า ตื่นแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อคืนตัดคลิปไปก็ตี 1ก็นอนนะ นอนแล้วก็นอนสบายเลย ตื่น8 โมงก็ยอดเยี่ยม คือตื่นแบบไม่มีอะไรคั่น แล้วก็นอนแบบนอนเดย์นะยอดเยี่ยมสดใสรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเป็นวันที่สดใส พอประชุมเช้าเมื่อเช้าเสร็จก็ขึ้นไปเดินได้สักหน่อยนะสักแป๊บหนึ่งเดินไปด้วยอะไรเงี้ยดูนู่นดูนี่ไปด้วย แล้วก็นั่งเช็คงานนะ ตอนนี้ก็เลยแวะมาเปิดคลิปกันวันนี้โอ้โหทำไมวันนี้มันรู้สึกดีมากๆเลยก็ไม่รู้ ตื่นมาแล้วแม่งอากาศเย็นด้วยมึงไอ้เหี้ยกูแบบเห็นแบบ พยากรณ์อากาศอะมันแบบเอ้ยทำไมพยากรณ์อากาศถึงบอกอย่างนี้นะมันจะเย็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเพลินลงไปก็แบบเย็นจริงโอ้โห24 องศาโอ้ยองศาที่ฉันชอบมากเลยอะอุณหภูมิเนี่ย ชอบ24ที่สุดแล้วเปิดแอร์กูเปิด24นะโอ้โหแล้วโอ้โหพอวันนี้อุณหภูมิมัน24เนี่ยโอ้โหมันไม่ดีมันไม่ดีมากๆสุดๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะออกไปที่ห้องกูไปกินข้าวอะไรที่นู่นแล้วก็เก็บของเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวภาคใต้กัน2จังหวัดก็คือสตูลกับกระบี่รอติดตามกันได้เลยนี่ spoil ล่วงหน้าแต่ว่า <coughs> ยังแอบเป็นห่วงเรื่องแบบน้ำท่วมข้างล่างอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้แม็กรายงานสถานการณ์มาว่าเย็ดแหมมึง เอวแล้ว <laughs> กูก็แบบไอ้เหี้ยกูไปได้ใช่ไหมวะไอ้สัตว์ยังไงดีวะเนี่ยแม่งบอกว่าสนามบินไม่ท่วมหรอกมึงกูก็ ได้รอดูเพื่อนลองดูเอาไปแต่ว่าเหมือนโซนกระบี่สตูลไอ้กระบี่อะโซนกระบี่อะน่าจะยังมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็โซนที่หนักเลยก็คือยะลาแต่ว่าโอ้ไอ้เหี้ยเราก็น่าสงสารนะเราก็ไปโซนนั้นมาด้วยก็แบบเห็นภาพตอนที่กูไปเลยอะคือแบบไอ้เหี้ยตรงนั้นมันลำบากมากเลยอะถ้าสมมุติว่าน้ำท่วมอะก็เห็นใจนะแต่ว่าพรุ่งนี้คือทริปเนี้ยกูจองมาไว้ประมาณแบบเป็นเดือนแล้วก็รอดูว่ามันจะล่มหรือเปล่าคือถ้ามันบินไปลงได้แล้วมันไปที่อื่นไม่ได้กูว่าอาจจะอยู่แค่หาดใหญ่อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นอันนี้วิธีแก้ปัญหาที่คุยกับเพื่อนไว้คร่าวๆอ่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจมันนะเอาวันนี้ก่อนยังไงเราเริ่มต้นวันกันไปโดยที่เดี๋ยวไปห้องกูแล้วก็กินข้าวร้านป้าแล้วกันนะครับไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีนะครับ โทษทีนะพวกมึงไอ้เฮียวาร์ปมาเจอกันอีกทีคือตอนเย็นเลยซึ่งวันนี้แม่งเป็นวันที่ยุ่งมากๆของกูจนกูแบบเฮียหัวจะแตกคือทริปที่เราจะไปใต้พรุ่งนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ไอ้เฮียแม่งต้องยกเลิกกูแบบไอ้เหี้ย คือแบบคือใจหนึ่งก็คือเซ็งที่แบบกูไม่ได้ไปเที่ยวแล้วกูแบบตั้งใจไว้แล้วแล้วก็แบบคุยกับเพลินแล้วอะไรหลายๆอย่างอะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งคือแม่งสงสารมากเพื่อนกูไอ้แม็กที่กูไปเจอมันที่หาดใหญ่นี่คือบ้านมันแบบท่วมหมดเลยชั้นหนึ่งคือบ้านมันมีด้วยความที่มันยังโชคดีมันมีบ้านสองหลังก็คือบ้านพ่อบ้านแม่แล้วก็บ้านมันเองที่มันมีแบบชั้นเดียวแม่งท่วมมิดมิดเลยแล้วกูก็แบบโอ้ goodness คือแบบ ไอ้เหี้ยแย่มากแย่แย่จัดๆเลยแต่ว่านั่นแหละครับก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนภาคใต้แต่ว่าผมคงต้องเปลี่ยนทริปไปเที่ยวภาคเหนือนี่คิดอยู่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คิดไว้ก็คือยังไม่ได้คุยกับเพลินคืนนี้แต่ว่าถามเพลินแล้วเพลินโอเคว่าไอตั๋วเครื่องบินน่ะโชคดี1เลื่อนได้2ก็คือที่พักเนี่ยเลื่อนได้3ก็คือรถที่เช่าไว้เลื่อนได้ซึ่งพอ3อย่างนี้เลื่อนได้หรือถ้ามันจะเสียอันไหนอันนึงอ่ะแต่ตั๋วเครื่องบินเราไม่เสียแล้วเราใช้ภายในวีคเนี้ยก็น่าจะโอเคนะอันนี้ความคิดกูนะคิดว่าถ้ามันได้ใช้ก็คงโอเคซึ่งก็คงจะต้องเตรียมตัวเก็บของอะไรไปเที่ยวเหมือนเดิมนั่นแหละก็อาจจะต้องเอาคอมทำงานไป เมาส์หนุนนี่นั่นเสื้อผ้าแต่ว่าอาจจะแบบเตรียมตัวอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องขึ้นเหนือซึ่งไม่รู้ว่าอากาศจะเป็นยังไงบ้างซึ่งเหนือก็คงไม่มีปัญหาน้ำท่วมแล้วเนาะเพราะว่าเขาก็ผ่านน้ำท่วมมาคือแม่งแบบกู เซ็งมากเลยการเก็บ77จังหวัดกูแม่งมีอุปสรรคมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างในวันนี้ที่มันปวดหัวคือกูต้องมานั่ง test งานกูด้วย <laughs> แล้วก็แบบเหี้ย deploy งานที่แบบโปรเจกต์นี้มันแบบเชี่ยแต่ว่ายังดีที่มันแบบใช้วิธีการ deploy แบบคล้ายๆกันนะซึ่งก็จัดการได้แต่ว่ามันยังไม่มี Jenkins เดี๋ยวถ้ามี Jenkins CI/CD ไปไลน์มันก็น่าจะไวขึ้นเอากูพูดภาษาต่างดาวอีกแล้วกูขอโทษ <laughs> แต่ว่านั่นแหละงานเกือบจะแบบไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่าแม่งวนไปวนมาแล้วอีกอย่างวันนี้เสือกเงินเดือนออกอีกโอ้โหกูต้องจัดการเรื่องเงินอีกกูแบบโอ้โหนี่วันอะไรกันวันนี้ แต่นั่นแหละครับไอ้เหี้ยปามาแล้วแล้วก็แบบมีโทรไปคุยไอ้แดงด้วยดิวว่าเราอาจจะมีทริปกันแต่ว่าแม่งเอ้ยวันยังไม่ลงตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปทริปไหนเอาพรุ่งนี้ก่อนคือตอนนี้จนตอนนี้กูยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่ากูยังไม่สามารถเลื่อนตั๋วได้แต่ตั้งใจว่าคืนนี้เนี่ยที่อยู่กับเพลินเนี่ยเดี๋ยวจะโทรไปเลื่อนรถก่อนอ่ะรถที่กูจองไว้ที่พักที่กระบี่แล้วก็สตูลถ้าเลื่อนได้เนี่ย2-3วันนี้ได้ก็เคลียร์แล้วก็เที่ยวบินเนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วเขาสามารถแบบว่าให้เก็บเป็นเครดิตหรือว่าเลื่อนได้ภายใน90วันซึ่งถ้าสมมติว่ากูใช้เลื่อนเลยแล้วพรุ่งนี้ก็คือเหมือนจองตั๋วที่จะบินไปเชียงใหม่เลยหรือจ่ายเงินเพิ่มอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยได้ก็คงดีเพราะว่าผมคิดว่าเปลี่ยนไปเหนือเนี่ยผมก็อยากจะไปปางอุ๋ง อันนี้คาดหวังไว้ <laughs> แบบเพ้อไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าพวกมึงจะได้ดูหรือเปล่าก็ขอโทษสำหรับคนที่อยากจะเห็นภาคใต้แต่ว่าแล้วก็ขอโทษล่วงหน้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปปางอุ๋ง <laughs> แต่ว่ารอดูคืนนี้ว่าจะอะไรยังไงไอ้เหี้ยชีวิตวันนี้แม่งปวดหัวมากเลยแม่ง <sighs> แล้วก็แบบแต่ว่ากูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูแบบกูยังไม่ได้ทำ test อันนั้นต่อแล้วกูก็แบบแอบเคว้งอยู่แบบกูจะเอายังไงดีวะไอ้เหี้ยแล้ว week นี้แม่งแบบเจอแบบเรื่องเยอะแยะมากมายกูอาจจะ คือแบบแม่งแอบถอดใจหน่อยเพราะแม่ง stack ที่แบบเราไม่เคยทำด้วยนะแต่ว่า เดี๋ยวลองเข็นดูแล้วกันระหว่างที่ไปเที่ยวถ้าสมมติว่ามีจังหวะโค้ดได้เอาซะหน่อยนะโอเคยังไงก็ประมาณนี้อ้อแล้วก็ตอนที่กลับมาที่นี่แวะกินข้าวร้านป้ากินผัดพริกแกงไปเนาะแล้วก็ตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวคงจะสั่งสุกี้แห้งกินเหมือนเมื่อวานสุกี้แห้งมันเป็นเมนูที่ถามเพื่อนแล้วพอกินได้ แล้วก็ต้องโทรไปกำชับร้านหน่อยว่าแห้งไม่ต้องผัดน้ำมันเยอะนะครับผัดแค่ซอสก็พออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเดี๋ยวอาจจะสั่งสุกี้แห้งกินข้าวที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยววาไปเจอกันห้องเพลินขอโทษที่วาไปเจอกันตอนเย็นเลยแต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วก็เมื่อเช้าที่กูขึ้นไปเดินเนี่ยกูเล่าให้มึงฟังอย่างว่ากูเดินได้ยอดเยี่ยมมากเลยเมื่อเช้าเพลินๆเลยแต่ว่าพอมีเพลินอยู่มีเพลินมีแฟนกูเนี่ยอยู่ข้างๆอยู่ลูกข้างๆอ่ะเดินแล้วกูรู้สึกมีความสุขกว่า ดูแล้วแบบ สนุกอะไรเงี้ยนะแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวว้าไปเจอกันอีกทีที่ห้องเพลินครับ
เราเรียกพระเมาจำวัดแล้ว
อ๋อ
เราสวดกันเอง
สวดกันเอง
ต้องดู
ตอนนี้มาอยู่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะสรุปแล้วก็คือไอ้ใต้เนี่ยเราไม่ได้ไปชัวร์ๆแล้วส่วนภาคเหนือเนี่ยเราก็คิดว่าคือเที่ยวบินอ่ะมันยกเลิกได้แค่อันเดียวเว้ยไม่ใช่ยกเลิกดิเรียกว่าเลื่อนดีกว่าเลื่อนได้แค่อันเดียวแล้วไอ้ไฟกลับอ่ะมันเลื่อนไม่ได้เพราะว่ามันเกินไปแล้วแล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมมันคงจะผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยเขาให้เหตุผลอย่างนั้นนะแต่ว่าเรื่องรถกับที่พักอันเนี้ยเราเลื่อนไปได้ซึ่งก็โอเคหน่อยเสียเหมือนเท่ากับว่าเราเสียเที่ยวบินไปเที่ยวหนึ่งแต่ว่าเราจะยังคงไปเที่ยวกันอยู่ดีนะเพราะว่าไหนๆเพลินก็ได้หยุด3วันแล้วซึ่งมันเป็นโอกาสที่ยากมากๆมากๆมากๆเลยที่เพลินจะหยุด3วันตั้งแต่เพลินทำงานมาทั้งปีเนี่ยก็มีหยุด2วันบ้างนะเดือนนึงอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแทบจะไม่ได้หยุด3วันเลยแล้วก็จริงๆก็ไม่อยากให้เพื่อนเหนื่อยแต่ว่าเราจะต้องขับรถออกไปคืนนี้เลย <laughs> ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปถึงที่ไหนกูก็เลยมาอัดคลิปปิดกันไว้เท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะตัดคลิปกันให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูอาบน้ำแล้วขับออกเพราะว่าคิดว่าถ้าออกคืนนี้เราจะได้ระยะทางซะหน่อยสักประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงหรือ 400-500 โลอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันได้ตรงนั้นเราก็ยังพอมีจังหวัดที่เราจะได้เที่ยวภาคเหนือกันอีกสักนิดสักหน่อยนะแล้วก็ไปตามเก็บจังหวัดที่ยังไม่ได้ไปกันก็ประมาณนี้ละกันยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมรอดูว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปที่ไหนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีจ้าครับ